สวัสดีครับพบกับผมพี่ชายเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool นะครับ พบกันครั้งนี้นะครับเป็นการอธิบายการใช้งานชุด complete set เวลาที่เราเปิดนะครับใช้งาน ของสระ overflow นะครับชุดนี้เป็นของชุดของคุณรัชนีนะครับ ตัวนี้ ต้องเปิด surge tank นะครับโอเคตำแหน่งที่ 1 เปิดจากวาล์วจาก surge tank 100% นะครับถังสำรองน้ำ surge tank ส่วนวาล์วตัวอื่นนะครับ จากสะดืออาจจะเปิดนิดหน่อย ตัวที่เขียนตำแหน่ง vacuum ดูดตะกอนเนี่ยเวลาที่เราไม่ได้ดูดตะกอนให้ปิดวาล์วไว้นะครับถัดไป ตัวที่มาจาก main drain ให้หรี่วาล์วนะเอาสัก 50% ก็ได้นะโอเค นะครับ ตัววาล์วที่เขียนว่าวาล์วเติมน้ำประปาเนี่ยปกติเวลาเปิดเครื่องใช้งานเราจะปิดไว้นะครับเราจะเปิดก็ต่อเมื่อ เราต้องการเติมน้ำประปาเข้าในระบบเท่านั้นเองนะครับ วาล์วถ้าตำแหน่งก้านวาล์วตรงๆแบบนี้นะครับเขาเรียกเปิดนะครับ ถ้าตำแหน่งก้านวาล์วของขวางแบบนี้เขาเรียกปิดนะครับเวลาที่เรา run เครื่องใหม่เนี่ยให้เปิดน้ำตัวที่มาจากประปาเนี่ยวาล์วตัวนี้นะครับซึ่งต่อไปเข้าท่อประปาเนี่ยเปิดน้ำให้มันเต็มตัวตะกร้านะครับทางด้านดูดนะครับพอเต็มเสร็จเรียบร้อยก็ปิดไว้นะครับ ตำแหน่ง multiport valve กรณีที่เปิดใช้งานปกติเนี่ยให้เปิดไว้ที่ตำแหน่ง filter นะครับ ฟิลเตอร์ก็คือการกรองนะครับ ตำแหน่ง multiport valve ต้องอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ น้ำที่ออกจากถังกรองจะมาตามลูกศรสีแดงนะครับแล้วก็มาเข้าวาล์วตัวนะครับ ตัวนี้นะครับตำแหน่งเปิดนะครับก็น้ำก็จะไหลเข้ากระบอกเซลล์นะครับ โอเคแล้วก็ไหลออกจากเซลล์มาที่วาล์วตัว ข้างล่างนี้นะครับทั้งสองตัวนี้เปิดนะครับส่วนวาล์วตัวที่ปิดขวางอยู่ตัวนี้เรียกว่าวาล์วบายพาสให้ปิดไว้นะครับ เราจะเปิดวาล์วตัวนี้กรณีที่เราอาจจะซ่อมเซลล์นะครับหรือ กรณีที่เราไม่ต้องการให้ผ่านเซลล์เท่านั้นเองนะครับ และน้ำดีก็จะออกท่อข้างล่างนะครับตอนนี้เราต่อเข้าไปในสระนั่นคือท่อนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับตำแหน่งสวิตช์หน้าตู้กรณีที่เราเปิดฟิลเตอร์เปิดกรองปกตินะครับ เครื่องเกลือนะครับตำแหน่งสวิตช์เครื่องเกลือเปิดขึ้นนะครับ โอเค main switch นะครับกดปุ่มสีเขียวนะครับ ตัว timer นะครับให้ปรับไปที่ ตำแหน่งตรงกลางนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ timer นะครับ
ตั้งเวลาเรียลไทม์
เดี๋ยวส่วนการตั้งเวลา real time เดี๋ยวอธิบายอีกทีครับส่วนสวิตช์ปั๊มกรองนะครับให้โยกขึ้นด้านบนเหมือนกันนะครับ ที่มีรูปสัญลักษณ์นะครับนาฬิกานะครับ สำหรับตัวนะครับ ตำแหน่งวาล์วแล้วก็สวิตช์หน้าตู้กรณีที่ฟิลเตอร์นะครับมีเท่านี้นะครับตอนถัดไปจะเป็นวิธีการ backwash นะครับ แล้วก็การ operate แบบอื่นนะครับสำหรับตอนนี้มีเท่านี้สวัสดีครับ